แต่ก่อนหน้ายางตายหนึ่งค่ะพอมาใช้โพทีหน้ายางก็นิ่มน้ำยางก็เยอะเปอร์เซนต์ยางก็สูงค่ะ,ะใช้โพทีค่ะใช้โพทีดูดูด,ดูน้ำยางค่ะน้ำยางไหลเยอะจริงๆค่ะอะมิโนโบแบกกันเชื้อลาทำให้หน้ายางนิ่มโพทีนี้ก็เร่ง น้ำน,น้ำยางค่ะน้ำยางเยอะจริงๆค่ะเปอร์เซ็นต์ยางก็สูงค่ะแต่ก่อนโอยใช้ปุ๋ยเคมีนี่นานๆทีจะได้เหรียญบาทค่ะแต่ช่วงนี้หยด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 ,หยดเร็วเกินคาดเลยจริงๆค่ะขอให้เกษตรกรทุกท่านค่ะหันมาใช้อะมิโนโพืชปลอดสารค่ะไม่มีอันตรายต่อคนค่ะ ใช้ดีจริงๆค่ะประหยัดต้นทุนลดต้นทุนจริงๆค่ะ